ที่ได้มาร่วมกันเปิดตัวสินค้า Mille คือดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเพราะว่าเป็นสินค้าที่พวกเราใช้กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็พวกเราเป็น Friend of อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าได้เปิดตัวสินค้าใหม่ของ Primer เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่เป็นส่วนหนึ่งของในการเปิดตัวด้วยครับ
จริงๆมันก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องใช้ทุกวันเนาะ
ใช่ใช้ทุกวันเวลาแบบออกไปซ้อมเต้นหรือว่าอะไรเงี้ยหน้าสดเราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ Primer
ใช่ครับ Primer ใช่ cushion อะไรอย่างงี้
ของ Mille
มันเพิ่มความมั่นใจให้กับเรายังไงบ้างเออทั้งแต่ละคนเลยค่ะ
คือผมรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างใช้ง่ายสมมติว่าเราตื่นมาเราแบบไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เราก็ใช้
โอ้
Primer ได้เลยมันก็สามารถแบบเบลอรูขุมขนหรือว่าทำให้หน้าเราแบบกระจ่างใส bright ขึ้นได้เลย
ใช่ก็แบบว่าเราตื่นมาเงี้ยมันก็หน้าสดเนาะแบบว่าเราก็ไม่ได้แต่งหน้าทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่า Primer เนี่ยเพิ่มความมั่นมั่นใจให้เราได้ในการแบบปิดรูขุมขนหรือว่าเบลอผิวให้มันแบบเนียนขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่
อืม
แสดงว่าแต่งหน้าไม่เป็นอย่างเราก็ทำกันเองได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะมันใช้ง่ายมากเลย
อ่ะรู้สึกไงบ้างได้เป็น Friend of ด้วยเออ
อุ้ยบอกเลยว่า Friend of เนี่ยเหมือนเหมือนแอบได้ยินมาว่าเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะ
อ่าใช่
Friend of ของ Mille ก็ตลอดการทำงานมาก็รู้สึกว่าดีใจมากเลยครับที่ได้เป็น Friend of ของ Mille รู้สึกว่าทุกคนแบบใจดีกับเรามากๆด้วยทาง
อืม
Mille นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์คือเขาดีจริงครับทุกคน
ใช่ครับเราใช้กันอยู่แล้วด้วย
ครับ
อยากอยู่ต่อไหม
เอออยากอยู่ต่อ
โอ้ยอยากอยู่ต่ออยู่แล้ว
ฝากฝากถึงพี่มิเล่ด้วยนะครับผมแบบดี
ครับฝากด้วยนะครับ
เอ
<chuckles>
ช่วยใจดีกับน้องตีพี่ปอหน่อยนะฮะ
อ เอออ่ะฝากผลิตภัณฑ์กับงานดีๆวันนี้หน่อยครับ
ครับก็ฝาก Primer ของ Mille นะครับก็วันนี้เปิดอันใหม่ด้วยก็คือ Primer Blur Lasting Primer ใช่
เบอร์ลาส ติ้ง เบอร์ลาสติ้ง Primer
ก็อันนี้คือดีมากๆพวกเราลองใช้แล้วครับแล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะทุกคน
ฝากด้วยครับ มีจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมเลยครับ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างคะสองหนุ่มช่วงนี้เหมือนแอบจะซุ่มไปทำอะไรบางอย่างอยู่
โอ้ย <coughs>
ซุ่มทำอะไรบางอย่าง <chuckles>
เรากำลังซุ่ม ซุ่มซิงเกิลสองอยู่
อ๋อซุ่มซิงเกิลสองใช
ซุ่มซิงเกิลสองของเด็กใช่ ก็ตอ่นนี้อยู่ใน process ในการในการจะออกเพลง
ใช่ครับ
ตอนนี้เราได้เราได้ซ้อมซ้อมเต้นแล้ว
ซ้อมแล้วซ้อมเต้นแล้วเริ่มซ้อมเต้นแล้วอัดเพลงแล้ว
ใช่อัดเพลงแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องรอดู
หนุ่มมีเวลากันเหรอแค่ไม่มีเวลารวมตัวกันนะ
ไม่
<chuckles>
แล้ว
จริงๆว่าอยากรู้
แล้วชอบตรงที่ล็อกแรกแล้วแล้วหัวคอนหัวเดียวกันไหนข้างในกันแล้วเรื่อง
<chuckles>
จริงรู้รู้สึกว่าในในเวลาในการรวมตัวกันเนี่ยรู้สึกแบบ
เออ
ยากมาก เพราะรุ่นพี่แต่ละคนคืออย่างเช่นวันเนี้ยพี่อูเซฟอยู่จีน
อืม อ่า ใช่
เออ
พี่อูอยู่จีน
โออยู่จีน
เออ
พี่เตอร์ยิมกับพี่เจมก็น่าจะทำงานอยู่อะไรเงี้ยเออก็รู้สึกว่าแบบการรวมตัวครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลามากๆในการซ้อมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนติดตามซิงเกิลสองด้วยนะครับ
อืมใช่ครับ <chuckles>
แต่เราก็ยังจะทำซิงเกิลสองอยู่
ใช่เราทำอยู่เราทำอยู่
ใช่ครับ แล้วก็พยายามหา gap เวลาว่างของทุกคน
ใช่
ดึกๆอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่
แล้วต้องคุยกันยังไงในวงอ่ะเพราะว่าเป็นวงที่เอาจริงนะเป็นวงที่คิวการรวมตัวกันยากมากนะ
โหคิวกันลงเลยอะ
จุดพลุเลยนะเวลาที่รวมวงกันครบอะ
<laughs> รวมตัว
เออใช่เพราะว่าที่จริงหายากมากที่จะรวมครบทุกคน
มันยาก
จริง
แบบหกคนจริงๆอะไรเงี้ย
คือทุกครั้งที่รวมตัวกันได้เนี่ยเราก็พยายามแบบเล่นกันน้อยที่สุดเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบ
เอาไม่ได้เนื้องาน
ใช่ไม่ได้เนื้องาน
ใช่หรือเปล่าเต๋
แล้วนะ
<laughs> ครับ
พี่ป๋อใครเล่น
ครับ หลักๆก็มี <laughs> ตีก็เล่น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 บ่อยแต่ว่าก็มี part จริงจังเหมือนกันเออ
ฉันชอบคำว่าไม่ใช่เล่นบ้างเลยนะเล่นบ่อย
<laughs> เออเล่นบ่อยแต่ว่า
เล่นบ้าง
ไม่เขาบอกเล่นบ่อย
เล่นบ้างก็ได้อะเล่นบ้างก็ได้โอเค
แต่แบบแต่แต่มันต้องแบบ manage กันยังไงอะในเมื่อแบบหกคน
หกคนคือเอาจริงเหมือนเราก็กางตารางงานของทุกคนมาแล้วก็
ใช่
หาตรงกลางถ้าถ้าวันไหนกลางวันไม่ได้เราก็ต้องแบบไปแบบหลังอีเวนต์เลยแบบตอนดึกเลยอะไรเงี้ยอืมใช่
แต่เราต้องทำอย่างนี้
ใช่แล้วก็
การพักผ่อนมันพอหรอคะเพราะว่าแบบคุณก็ซีรีส์ก็ต้องถ่าย
ครับ
วงก็ต้องซ้อมนั่นนี่
ใช่ครับ
อันนี้เอาจริงๆเรื่องการพักผ่อนเราก็พักผ่อนเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งครับทุกคนเพราะว่าเอาจริงในตารางอะไรเงี้ยทุกคนแบบว่าทีมงานหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็พยายามให้แบบงานมันอยู่ใน scope ที่เรายังได้พักผ่อนอยู่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่
อ่าใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเราพักผ่อนน้อยแล้วแบบโทรมๆเนี่ยก็มิเล่เลย
<laughs> เป็นไง
<laughs>
ล่ะเป็นไงล่ะ
สุดยอดสุดยอด
เออ
แต่ว่าหลายคนพอล่าสุดคือหลายคนตามหาตัวพี่ป๋อพี่ป๋อไปไหนมาคะ
เออใช่
ตอนไหนอ่ะ
ไม่คือแบบว่าคือพี่พี่หมามีทุกคนเขาก็ตามหาพี่ป๋อเพราะว่าตีเนี่ยช่วงหลังมาจะรู้สึกว่าตีจะเล่นเอ็กบ่อย
อ่า
เพราะว่าแบบชอบไปแซวรุ่นพี่อะไรแบบนี้แต่ว่าพี่ป๋อเขาจะซุ่มแบบทำทำบททำนู่นทำนี่อะไรแบบนี้เออ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋อจำได้แล้ววันนั้นเออ
อ่าใช่
พี่ป๋อไปไหนมา
ใช่ครับ ผมก็อยู่บ้านนั่นแหละครับกำลังนั่งทำบทอยู่แล้วตีก็ไลน์มาว่าว่าอะไรนะ
ว่าแบบ
ทำอะไรอยู่ปะ
ทำอะไรอยู่แบบมีคนมีคนคิดถึงนะอะไรอย่างนี้
เออ
หมายถึงใครหรอ
หมายถึงใครแฟนคลับหรือว่าใคร
พี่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 แฟนคลับพี่พี่หมามีใช
เราพิมพ์ไป่ว่าอะไรนะ
ทำอะไรอยู่
แล้ว
เออ
มีมีพี่พี่ทุกคนคิดถึง
อ๋อแล้วใครโทร
ฮะ
เอ้ยแล้วใครไลน์ใครโทรแล้วใครไลน์
<laughs>
ใครอ๋อเอาตีนสีไลน์ไลน์มาก่อนอ่า
ตีตีไลน์ตีไลน์มา
ก็เลย
แล้วพี่ป๋อตอบไปว่าอะไรคะ
ก็บอกว่าทำบทอยู่ว่าไง
ทำบทอยู่ว่าไงว่าไง
เออ
ตีก็เลยบอกว่า
เอ้ยเป๊ะมาก
เออตีตีเลยบอกว่าตีเลยบอกไม่มีอะไรแบบมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาความคิดถึงเนี่ยไปฝากพี่ๆทุกคนนะอะไรอย่าง
แล้วพี่
อ๋
งี้
ป๋อถามไหมคะว่าใครคิดถึง
อคือเขาไม่บอกก็เลยไม่ถามเออ
คือ
ไม่ได้อยากรู้หรอกว่าใครคิดถึง
<laughs>
คือมันก็ต้องทำให้ความคิดถึงทำงานกันบ้างเออ
อ๋อ
ฮะ
หมายถึงพี่ๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานเนี่ยใช่
ได้
หรอ
ได้ไม่ถึงไม่ไม่ถึงพี่ทุกคน
อ่ะเราไม่ได้ไปถ่ายซีรีส์กันเหรอ
ถ่ายซีรีส์ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ถ่ายถ่ายถ่าย
เป็นไงบ้างคะซีรีส์
หืม
ทำงานกันหนักเลยไหมคะ
โอ้โฮ เอาจริงก็หนักอยู่ครับเพราะว่า
ดูเดือดเลย
ดูเดือดเลยเข้มข้นมาก
เข้มข้น มีหลายรสชาติมีทั้งหวานเค็มเปรี้ยวเผ็ดมัน
มี เปรี้ยวนี่เป็นไง
เราเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
<chuckles>
เอาดี
เอาเป็นว่ามีครบทุกรสทุกอารมณ์
ใช่ครบครบทุกรส
เออ มันแตกต่างจากเรื่องที่แล้วไปเยอะไหมคะ
โห
โอ้โฮมันแตกต่าง เยอะอยู่ในการ manage เวลาของตัวเองเพราะว่าตอนอย่างเป็นทะเลใกล้ใจตอนกี่หมื่นฟ้าก็
อ่า
เหมือนเราไม่ใช่ไม่ใช่คู่หนึ่งคู่หลักไง
ไม่ใช่ main ไม่ใช่ main
ไม่ไม่ใช่ main แล้วก็
เราจะมีเราจะมี
เวลาพัก
เราจะมีเวลาพักเยอะกว่ามีเวลาใน
ใช
แล้วมีเว่ลา
การ ทำบทเยอะกว่าในการแบบทบทวนทบทวนบทเรียนเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็น
อืม
main หลักปุ๊บเรารู้สึกว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากๆกว่าเดิมอะไรเงี้ยพอบทมาปุ๊บเราก็ต้องรีบรีบจัดการบทเลยเพื่อที่เราเข้าหน้าเซตเราจะได้แบบชำนาญ
อืม พร้อมเลยเพราะว่า มันเหมือน เวลาเวลาคือตั้งแต่เรามาเป็น main คือ ทุกคิวจะต้อง ทุกซีนจะมีเรา
ใช่ทุกซีนคือตั้งแต่เช้ายันแบบยันค่ำๆเลยคือจะมี จะมีด้วงแล้วก็มีฉีดใช่ครับก็ในเวลาเวลาพักเที่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบรับผิดชอบตัวเองให้ได้อะไรเงี้ย
ๆตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
โห
เดี๋ยวพี่ปอนอนหายใจ
คิดว่า ประมาณ
พี่บอยยังถอนหายใจอีก
เกินครึ่งอ่ะ
ยังไม่เกินครึ่งยัง
ยังยังไม่เกินครึ่งยังไม่เกินครึ่ง
น่าจะประมาณยี่สิบสามสิบป่ะ
ประมาณประมาณยี่สิบสามสิบประมาณ
เป็นไงยี่สิบสามสิบที่ถ่ายไปมัน มันยิ้มแค่ไหน
มันยิ้มแค่ไหนอะฮะ
เออ
คือเอาจริงๆตอนนี้มันก็
ใน feel ไหม
มัน fulfill นะ fulfill เลยมัน
เออ fulfill นะ
มันก็โดดไปโดดมาแล้วก็
เออ
อ่า
มียิ้มบ้างขมบ้าง
เออ
อ่าใช่ครับ
อ่าสลับกันไปครับ
เออ
อืม
แต่เท่าที่ถ่ายมาก็คือคนดูก็คือเตรียมยิ้มได้เลย
ใช่ทุกคนก็เตรียมยิ้มได้เลยว่าที่เราถ่ายมาเนี่ยเพราะเราตั้งใจกันมาก
หวังว่าทุกคนจะชอบ
พอ พอกลับมาเล่นมาเล่นด้วยกันเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ตีเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้วมาจนถึงเรื่องนี้
อ๋อ ก็
ๆอืม
คือ จากเรื่องที่แล้วเราถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วไง
อ่า
กี่หมื่นฟ้าเราก็อาจจะยังไม่ได้สนิทกันแบบ
อ่า
ขั้นขั้นตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวัน
อ่า
ซ้อมอีเวนต์ถ่าย
ทุกวันนี้ถือว่าเราสนิทกันแบบ มากขึ้นกว่าเดิมแบบ
เยอะ
จากตอนนั้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็
ครับ
ก็ก็ พูดเยอะขึ้นเยอะเลย
อ่าพูดเยอะขึ้นเนี่ย
เยอะกว่าเยอะกว่าตอนแรกอีกเหรอ
เยอะกว่าตอนแรกอีกแบบทุกวันนี้คือพี่ป๋อชวนเล่นแบบชวนเล่นแล้ว
อ๋อ
คือพี่พี่ป๋อแบบชวนเล่นมากขึ้นเลยอ่ะคือปกติเราจะเป็นฉกคนดึง
เออ
energy เขาแบบให้เขาดึงขึ้นมาอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าคือหลังๆมาเริ่มแบบ
อ่า
balance กันแหละ
อ่าใช่ผลัดกันดึงผลัดกันดึง
ผัดกันดึงผัดกันดึง
คือตอนนี้เป็นกลายเป็นพี่ป๋อชวนเล่นแล้ว
ใช่มีบ้างครับมีบ้าง
มีบ้างแล้วแต่วัน
เดี๋ยวว่า
<chuckles> แล้วแต่วัน
แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นตีอยู่
ใช่
เออเออเอ
อ่า
อคือ support กัน อยู่ตลอดเวลา
อืมใช่ครับ
ครับ
อ่ะแล้วตีอะคะพอเล่นเรื่อง เรื่องนี้พี่ป๋อเป็นยังไงบ้างจากเรื่องที่แล้ว
ตื่นเต้นนะเรื่องนี้ตื่นเต้นกว่าเดิม
เออ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องไปหมายถึงว่าตัวละครเราต้องไปตามจีบเขาไง
เออ อ่า
เออ
อ่า
พอครั้งที่แล้วเขาตามจีบเราเออเออ
เออแต่คราวนี้เราก็รู้สึกแบบ <laughs> มันก็รู้สึกมันก็รู้สึกฮอปบ้างที่แบบว่าแบบเราต้องไปเราต้องไปหาเขาจีบเขาอะไร
ทำไมนะเราตามจีบเขาแล้วเขายังไงวะ
แต่เราเขินเองอะ
เอา เอาเอาเอา
เฮ้ย
<laughs>
ตี
เออ
เออทำไมตัวละครนี้มัน
ครับ
มันจักรจี้อ่ะลูก
มันไม่จักจี้ฮะมันเขาเขาน่ารักเขาน่ารักสำหรับตีแบบด้วงเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วแบบว่าเป็นแบบ
ค่อนข้างเหมือนตีอะ
เออเหมือนตีเหมือนตี
เออ
อ่าเหมือนตี
ใช่
อ่ะแล้วตอนไปจีบเขา เขินเหรอคะ
เขินนะเขิน
ปกติเราก็เล่นมุกเล่นมุกอยู่แล้ว
คือเรามองโลกในแง่บวกคือคือ มันจะเรียก spoil ไหมเนี่ย
เอา
เอานิดนึงนิดนึงอันนิดนึงก็คือเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่เราจะไปจีบอะไรเงี้ยคือเนื้อเนื้อเรื่องเรา
อ่ะ
spoil ยังไม่ได้แต่ว่าเราก็จะไปจีบแต่ว่าเราก็จะมองโลกในแง่ดีเวลาเขาพูดอะไรกลับมาแล้วก็จะอุ้ยก็เธอชอบเราเหรออะไรประมาณ
อืม
เราลอง
นี้
อืม
สิลองสิอยากอยากดูสักมุกอ่ะ เอาให้พร้อมนะมี
โ
อ่ะสมมุติสมมุติ
หนึ่งนะ
ห
เออเรามุกน่าจะดูว่าฮอปไหม
อ่ะสมมติ เธอวันนี้เดี๋ยว ด้วงซื้อมิลเล่ให้
จะซื้อให้ทำไมสิ
เวลาเธอทาเธอจะได้นึกถึงแต่หน้าด้วงไง
โห โอเค
แป๊บนึงนะตีแกฮอปเองค่ะบทไม่ได้เป็นอะไรแกฮอปเอง
อ่ะแค่แบบว่าประมาณนี้เลย
<chuckles>
เอ
โอ้โห
เออ
อืม
อก็ถนัดเลยสายนี้สายเราเลย
อ่า
ใครเขินกว่ากัน เวลาเนี่ย
<laughs>
ตีคนเดียวนะ
มีบ้างมีบ้าง
เออ
ไม่ถามว่าใครเขินกว่า
เออ
อ๋อสิสิ
กันมีบ้างคืออะไร
ไม่รู้ว่า
เออ อาจจะ
ใครเขินกว่ากันคะพี่ป๋อ
ผลัดผลัดกันครับน่าจะผลัด
เออ
ผัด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 
ส่วนตัวเขินไหมของเวลาเจอแบบรู้แหละว่ามันมันคือบทละครอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย
มีไหมคะ อ่ะ
ฮะ
หมายถึงว่าชอบบท <laughs> ชอบบทชอบบท
<chuckles> อ๋อ
หมายถึงว่าชอบด้วง
ไม่มีใครเล่นเล่นเองนะ ไม่มีใครเล่นกันเล่นเอง
<laughs> เออชอบชอบด้วงชอบด้วง
ฮะ
<laughs> ครับ
อ้าวชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
ฮะ
ชอบด้วงไม่ชอบพี่ป๋อ
<laughs>
เอาเป็นว่ารอรอรอ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูจะ
โอเคครับ
รอดูรอดู
น่าจะเป็นปีหน้าเนาะ
ครับ
น่าจะเป็น คิดว่าคิดว่าอาจจะเป็น
ไม่ช้าไม่เร็ว
อืมไม่ช้าไม่เร็ว
อ่ะ
ไม่ได้
ก็เมื่อคืนเมื่อเช้าเมื่อเช้าแบบว่าเห็นที่เมื่อคืนนี้บอบไลฟ์พี่ออฟบอกว่าไม่ช้าไม่เร็วก็เลยตอบแบบพี่ออปชั่นเลย
ขอโทษนะที่ อ๋อ
อืม
ก็รอดูกัน
ใช่รอดูครับรอดูก็
อุ้ย
ได้ครับได้ก็ฝากด้วยนะครับด้วงกับเธอ
ฮะ ได้คือดูดูดูได้เลย
ไม่หมายถึงว่าถ้าเขาขอดูก็ดูได้เลย
<chuckles> อ๋อ
เออเอา
อืมครับ
อ่ะฝากผลงานหน่อยลูกมีผลงานอะไรให้
อ่ะ
อ่ะ
ติดตามบ้างครับ
ครับก็ตอนนี้เรากำลังถ่ายด้วงกับเธออยู่ก็
ครับ
ฝากด้วงกับเธอด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะพวกเราเต็มที่มากๆมากๆจริง
ครับผม แล้วก็ฝากซิงเกิลสองของ Dex ด้วยครับผมตอนนี้คือใกล้ปล่อยแล้วจริงๆ
ๆครับใกล้ปล่อยแล้วแหละ
เออแล้วก็ฝากผลงานอื่นของบ้านดูมันดีด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
อืม ใช่ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ spoil ท่าเด็ก
อย่าหาทำเนอะ
อันนี้คือท่าเด็กเหรอ
อย่าหาทำ อ่ะมามากล้อง